ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย นุชพาฉันมาที่ไหน ถ้าซื้อที่นี่จะได้ห้องแบบนี้เลยเหรอ
ชอบใช่ไหมล่ะ ที่นี่คอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ที่ชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค ลาดพร้าวโชคชัย 4 นอกจากเจ้าเขี้ยวจะอยู่สบายใจ เราก็มีความสุขกับห้องอเนกประสงค์กว้างๆที่ปรับเป็นห้องทำงาน
หรือจะเป็นห้องเคี่ยวก็ได้นะ
ห้องครัวและห้องนอนที่นี่เขาแยกเป็นสัดส่วน เข้าออกง่ายต้องประตูกว้างๆแบบนี้จะได้สะดวกที่มาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวเตาไฟฟ้าที่ดูดควันครบเลยค่ะ
แล้วเคี่ยวจองห้องนี้อีกห้องด้วยนะ
ห้องนอนกว้างแบบนี้ใครก็ต้องชอบค่ะ จะเห็นว่าวางเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะจัดเต็ม ในห้องยังมี walk-in closet ที่จะเชื่อมกับห้องน้ำ สามารถเข้าออกได้2ทางด้วยค่ะ สะดวกมากๆ
โห ถ้าไม่อยู่ห้องนี้เคี่ยวงอนแล้วนะ
ใครมีน้องหมาน้องแมวต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ หรือถ้าไม่มีน้องแต่อยากอยู่ที่นี่เขามีตึกสำหรับคนไม่เลี้ยงสัตว์ด้วยนะ ห้องได้เฟอร์ครบตามนี้และกั้นเป็นสัดส่วน ได้ห้องรับแขกกว้างๆเลยค่ะ เขาออกแบบทุกส่วนให้แยกกันเป็นสัดส่วนอย่างลงตัว พร้อมเคาน์เตอร์ครัวยาวๆอยู่ติดกับระเบียงที่ทำอาหารได้สนุกหมดปัญหาเรื่องกลิ่นกวนใจเลยล่ะค่ะ ที่นี่มาพร้อมส่วนกลางครบครัน นอกจากสระว่ายน้ำตรงนี้ นอกจากฟิตเนสเครื่องเล่นครบครัน และ co-working space แบบนี้เขายังมี pet garden ให้น้องได้มาวิ่งเล่นทุกวันแถมยังมีจุดอาบน้ำให้ด้วยนะ ตอบโจทย์มาก ใครอยากอยู่ใกล้โรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 หรือเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ต้องห้ามพลาดที่นี่นะคะ ที่ชีวาทัย ฮอลล์มาร์ค ลาดพร้าวโชคชัย 4 ค่ะ